เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยด้วย
น้ำออกก่อน
เบิ่งมือมันเบิ่งมือมัน
นั่นไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอดเหยียบเลยน่ะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันจะใกล้ก่อนเห็นหัวมันไหมน่ะ
นั่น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 ตัวมันเห็นเลยนั่นตัวมันนั่นไปแล้วไปแล้ว
นั่นนั่นเร็ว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 ไปแล้วว่าท่านซ้ำ มันขี่เดียดมันหนาวมันด้วย เร็วเร็วเร็วจับจับ
อยู่ล็อกขานั่นจับแม่
จับไม่ได้จับไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล้างออกคอมันแข็งมันสีหัก
ช่วยหนูก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล้างออกเดี๋ยวเราไป
เลยเลยตกเลยเลยเลยจับเลย จับจับจับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จับเวลาจับแม่ จับแม่
จับ
จับก็ได้
จับ
ตรงไหน
ไหนอ่ะ
เอา ที่เขาคนอยู่นี่ล่ะ เอาวิธีเดียวเอาก็จับเอาปคอ
แอบขึ้นอยู่อย่างนี้
อาศัยจับเร็วแล้วจับตัวเมื่อกี้อยู่ไหนลูก ให้ยังหอมช่วย
จับให้ได้จับได้นะ
เอาเอา
จับได้
เอาเอา
ลูกจับได้
เอาจับเลยจับเลย
เอาเลยเอาเลยจับสองมือเดี๋ยว
เอา
ลง
จับเอง
จับเลย สองมือ จับหัวมันก่อน จับแรงๆ
โอ้เจ๊
เย้
เนี่ยนี่จุ่มเหมือนเขาเลยบัด